ครับผมคุณสรันได้ยินเสียงชัดเจนดีครับเริ่มได้เลยครับ
อ๋อได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ โอเคครับ
ครับผม
ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีผู้เข้าร่วมฟังบรรยาย webinar ทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง techtalkthai ที่ได้ให้ ได้ได้ให้ สพูดเสนอเรื่องของไอเดียเกี่ยวกับ Intelligent Platform for Data Center Management นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ Intelligent ไอตัว Intelligent Platform for Data Center Management ตัวเนี้ยเป็นเป็นแพลตฟอร์มที่ Eaton ได้พัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะ ใช้ในการบริหารจัดการ เกี่ยวกับการใช้พลังงานไฟฟ้าภายใน Data Center นะครับ ให้มันสอดคล้องกับยุคยุค Internet of Things หรือว่า ไอ โอ ที ในปัจจุบันนะครับ นะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนก็คือเอ่อหลังจากที่ยุคเราเนี่ยเอ่อหลังจากที่โลกเราเนี่ยเข้าสู่ยุคของ Internet of Things หรือว่า ไอ โอ ที เนี่ยมันทำให้ รูปแบบของการให้บริการการทำธุรกรรมการดำเนินกิจการต่างๆเนี่ยมันมันพลิกโฉมไปอย่างไปอย่างไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือไม่ว่าเราจะอยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าถึง การให้บริการต่างๆ ได้เพียงแค่เราใช้ปลายนิ้วสัมผัสก็จะเข้าถึงบริการทางด้านต่างๆ ได้แล้ว นะครับ ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงตัวการ การ operate หรือว่าการบริหารจัดการการใช้พลังงานไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะครับไอตัว ไอ โอ ที เนี่ยมันก็ได้เข้ามีบทบาทมามาพลิกโฉมรูปแบบของการที่เราจะบริหารจัดการการใช้พลังงานไฟฟ้าภายใน Data Center ด้วยเช่นกันนะครับทำให้ ทำให้เราสามารถที่จะบริหารจัดการได้สะดวก รวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับทำไมทำไมเราถึงต้องพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าภายในภายใน Data Center นะครับ เพราะว่า ปัจจัยหลักหรือว่าเครื่องมือหลักที่จะทำให้โลกของเราเนี่ยก้าวเข้าไปสู่ยุค ไอ โอ ที ได้ก็คือตัว Data Center นะครับ ซึ่ง Data Center เนี่ย การที่เขาจะขับเคลื่อน สิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นได้เนี่ยเขาก็จะต้องใช้พลังงานไฟฟ้าที่เป็นโครงสร้างทรัพยากรพื้นฐานของตัว Data Center มาขับเคลื่อนเพื่อทำให้เกิด output ต่างๆนะครับส่งไปยังผู้ใช้นะครับ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องพูดถึงในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าและก็ Data Center กันในวันนี้นะครับ เนื่องด้วย Eaton เนี่ยได้ในในฐานะที่เราเป็นผู้ดำเนินกิจการเกี่ยวกับทางด้านผู้ผลิต แล้วก็จะจำหน่ายอุปกรณ์ในระบบส่งจ่ายและกระจายกำลังไฟฟ้าใน Data Center อยู่แล้วนะครับ เราก็เลยได้ ได้ พัฒนาตัว Eaton Intelligent Platform ตัวนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะใช้ตอบโจทย์ในเรื่องของการบริหารจัดการ การใช้พลังงานไฟฟ้า การควบคุม การ monitoring ต่างๆนะครับ เพื่อให้มันสอดคล้องกับยุค ยุค ไอ โอ ที ในปัจจุบันนะครับ ทีนี้ก่อนจะเข้าสู่ตัว Intelligent Platform เนี่ยผมอยากให้ทุกท่านได้ได้ได้ชมสไลด์ที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของตัวพลังงานไฟฟ้าของ Data Center กันก่อนนะครับ ว่าแต่ละส่วนเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วก็ลักษณะของของพลังงานไฟฟ้าใน Data Center จากต้นทางที่จะไหลไปยังตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันมีทิศทางเป็นยังไงนะครับ ลักษณะการทำงานเป็นยังไงนะครับ ก็คือเริ่มจากต้นทางทางด้านบนนะครับ ก็คือจะเป็นส่วนของการไฟฟ้านะครับ ส่วนการไฟฟ้าก็จะจ่ายพลังงานไฟฟ้าเข้ามานะครับ ถึงตัว โครงสร้างของอุปกรณ์ของที่ที่อยู่ในระบบส่งจ่ายและกระจายกำลังไฟฟ้าของ Data Center นะครับ ตัวแรกก็คือเป็นตัว transformer นะครับ ตัวนี้ก็จะทำการแปลงแรงดันไฟฟ้า เพราะว่าการไฟฟ้าเนี่ยอย่างอย่าง Data Center บาง site เนี่ยเขาอาจจะซื้อไฟในระดับที่ที่ไม่ใช่ระดับ low volt ที่เราใช้ปกติก็คือ สี่ร้อย โวลต์หรือ สองร้อยสามสิบ โวลต์ อาจจะซื้อไฟมา ยี่สิบสี่ เค วี หรือ หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี ก็แล้วแต่เคสแล้วแต่ความใหญ่ของของศูนย์ Data Center ของของผู้ใช้นั้นๆนะครับ ก็คือส่วนแรกที่เข้ามาครับ ก็จะมาเจอกับตัว medium voltage transformer นะครับ ที่จะทำหน้าที่แปลงแรงดัน จากแรงดันสูงลงมาเป็นแรงดันต่ำเข้ามาที่ตัว เอ ที เอส ซึ่งตัว เอ ที เอส ตัวนี้มันก็จะมีความสำคัญก็คือ เขาจะทำหน้าที่ในการสวิตช์เลือกแหล่งจ่ายจากการไฟฟ้าไปหาแหล่งจ่ายไฟฟ้าที่เป็นระบบสำรองนะครับ ในกรณีที่เกิดไฟฟ้าดับก็จะเลือก ระบบสำรองตัวนี้เข้ามาจ่ายไฟให้กับเซิร์ฟเวอร์แทนนะครับ ถัดมาครับก็จะผ่านอุปกรณ์ตัดต่อทางด้านไฟฟ้าต่างๆนะครับเรื่อยลงมาจนกระทั่งถึงตัว ยู พี เอส นะครับ ซึ่งตัว ยู พี เอส เนี่ยก็จะทำหน้าที่สองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือทำหน้าที่ในการที่จะจ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับเซิร์ฟเวอร์ได้อย่างต่อเนื่อง แม้กระทั่งเกิดไฟดับนะครับ โดยใช้ดึงพลังงานจากตัวแบตเตอรี่เข้ามา เพื่อทำให้พลังงานไฟฟ้าที่จ่ายให้กับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีความต่อเนื่องไม่มีการสะดุดนะครับ อีกหน้าที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการ ทำให้พลังงานไฟฟ้าที่จ่ายให้กับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันมีความสะอาดมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ถัดมาสุดท้ายก็คือจะเป็นตัว พี ดี ยู ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระจายกำลังไฟฟ้า กระจายพลังงานไฟฟ้าเข้าไปหาตัวเซิร์ฟเวอร์และเป็นตัวย่อยนะครับ ทีนี้เรามาดูเคสกรณีที่เกิดไฟฟ้าดับนะครับ กรณีที่เกิดไฟฟ้าดับเนี่ยไฟฟ้าต้นทางก็จะไม่มีและหายไปแล้วนะครับ ยู พี เอส ก็จะทำการดึงพลังงานไฟฟ้าที่เราเก็บไว้ในแบตเตอรี่ออกมา เพื่อจ่ายให้กับเซิร์ฟเวอร์ ทีนี้ในในในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะมีพลังงานไฟฟ้าจ่ายให้อยู่ตลอดนะครับ มันจะไม่มีการสะดุดของระบบนะครับ แต่อย่างไรก็ดีตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีมันจะมีเอ่อมันจะมีข้อจำกัดในการกักเก็บพลังงานได้ส่วนหนึ่ง คือมันไม่สามารถที่จะ run ได้ตลอดเป็นเป็นวันเป็นอาทิตย์นะครับ มันจะ มันจะขึ้นอยู่กับพื้นที่ในการที่เรามีในการ จัดเก็บแบตเตอรี่ แล้วก็ติดตั้งแบตเตอรี่รวมถึง budget ในการในการดำเนินโครงการด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะจ่ายได้ระยะเวลาช่วงหนึ่ง อาจจะ สิบห้า นาที สามสิบ นาทีแล้วแต่ budget ของเรานะครับ ทีนี้นะครับก่อนที่ไฟ พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่จะหมดเนี่ยตัว เอ ที เอส อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสองสไลด์ที่แล้วนะครับ ก็จะทำการสวิตช์เลือกพลังงานไฟฟ้าจากระบบไฟฟ้าสำรองมานะครับ ก็คือเป็นพวก generator เข้ามาจ่าย หลังจากนั้นก็จะ ยู พี เอส ก็จะปลดตัวแบตเตอรี่ออกไปนะครับ ก็คือรับไฟจากตัวระบบไฟฟ้าสำรองจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยเอามาจ่ายให้กับเซิร์ฟเวอร์แทน อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นภาพของของ ระบบกระจายระบบระบบส่งจ่ายและกระจายกำลังไฟฟ้าภายใน Data Center นะครับ ทีนี้นะครับเเรารู้แล้วว่า ระระบบการกระจายพลังงานไฟฟ้าใน Data Center เป็นยังไง ทีนี้มันจะมา match เข้ากับตัว Intelligent Platform นะครับ ซึ่ง Eaton เนี่ยจะมี มีแพลตฟอร์มอยู่ แล้วก็ภายในแพลตฟอร์มเขาเนี่ยเขาจะมีซอฟต์แวร์อยู่ สาม ตัวนะครับ ซึ่งมันจะมา match กับตัวระดับการทำงานของ Data Center นะครับ ซึ่งใน Data Center เนี่ย ถ้าเราแบ่งเลเวลของของอุปกรณ์เนี่ย มันจะแบ่งได้ หก ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือจะเป็นส่วนของตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวอุปกรณ์ แล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็นตัวตัว Gateway Access Point ต่างๆนะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นตัวพวกตัวนี้จะเป็นพวกเซิร์ฟเวอร์แล้วครับ ทั้งหมดนี้รวมกันขึ้นไปก็จะเป็น mini Data Center ที่มีขนาดเล็กๆ อาจจะเป็น หนึ่ง rack สอง rack สาม rack นะครับ แล้วก็แล้วก็พวก local data center เล็กๆเนี่ยรวมกันก็คือจะเป็น data center ที่เป็นขนาดใหญ่และอาจจะเป็นพวก colocation ต่างๆนะครับ ขึ้นไประดับสุดท้ายก็คือจะเป็นพวก cloud ทีนี้เรามาดูว่า intelligent platform เนี่ยมันมีอะไรที่เข้าไป match กับแอปพลิเคชันตรงนี้ได้บ้างนะครับ ตัวแรกก็คือ Intelligent Power Manager นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือมันจะเข้าไป match กับ กับเอ่อถ้าเราเทียบกับ ทิศทางการไหลของพลังงานไฟฟ้าเมื่อเมื่อสามสไลด์ที่แล้วนะครับ ตัว Intelligent Power Manager เนี่ยมันจะไป match ตั้งแต่ตัว ยู พี เอส นะครับ พี ดี ยู แล้วก็ Server ซึ่งจะเข้าไปช่วยบริหารจัดการการใช้พลังงานไฟฟ้า ในส่วนนี้นะครับ ถัดมาเป็น ตัวที่สองครับเป็น Virtual Power Manager ตัวนี้จะขยับขึ้นมา จากที่จากไอตัว Intelligent Power Manager เนี่ยมันมองแค่ ยู พี เอส ยู พี เอส แล้วก็ พี ดี ยู แล้วก็ตัว Server เนี่ย แต่ไอตัว V วี พี เอ็ม หรือ Virtual Power Manager เนี่ย มันจะมองทั้งพื้นที่ของ White Space ทั้งหมดนะครับ มันสามารถที่จะมอนิเตอร์ได้ว่า มันจะมันจะมันจะแสดงภาพให้เห็นเลยว่าในใน White Space ของเราเนี่ยมี rack อยู่จำนวนเท่าไหร่ ช่วยในการบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้ารวมถึงช่วยในการ plan การขยาย หรือว่า extend site ในอนาคตได้ด้วยนะครับ ตัวสุดท้ายครับเป็น VCOM หรือว่า Virtual Capacity Optimization Manager ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับตัว ดี ซิม ซึ่งมันจะมอนิเตอร์ทั้งหมดในในในศูนย์ข้อมูลเราเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า ระบบปรับอากาศ access point ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น VCOM มันก็จะดูทั้งหมดนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นเป็นภาพที่สรุปนะครับ อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ก็คือในแพลตฟอร์มของเอ่อ Eaton Intelligent Platform เนี่ยมันจะมีซอฟต์แวร์อยู่ สาม ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือ VCOM ซึ่งดูทั้งหมดนะครับเป็น vSim ถัดมาก็คือจะเป็นตัว วี พี เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็คือจะสามารถมอนิเตอร์ในพื้นที่ที่เป็น White Space ได้ทั้งหมดครับ และก็ตัวสุดท้ายเป็นหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็คือ ไอ พี เอ็ม หรือว่า Intelligent Power Manager นะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยที่กำลังจะมาเร็วๆนี้ก็คือตัว Predict Pulse Predict Pulse เนี่ยมันจะช่วยมันจะเป็นตัวตัวซอฟต์แวร์เพียงตัวเดียวเลยที่จะเข้ามาดูทั้งหมดนะครับ ได้ตั้งแต่ตัว ไอ พี เอ็ม วี พี เอ็ม แล้วก็ VCOM มันจะ cover ทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับนะครับ ตัวนี้เป็นวันที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ทีนี้ที่มาครับที่มาของของการที่เราผนวกผนวกการระบบบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าเข้ากับเข้ากับ Data Center เนี่ยมันก็จะมีที่มาตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับ ในยุคที่เริ่มมี Virtualization นะครับ Eaton ก็ผนวกตัวตัวระบบบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าตัวนี้โดยทำงานควบคู่กับตัว partner ของเรา ซึ่งซึ่งให้บริการเกี่ยวกับทางด้านเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ระบบบริหารจัดการของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะจากยุคที่เป็น virtualization นะครับ มายุคที่เป็น Converged Infrastructure Hyper Converged นะครับ ก็เรื่อยไปจนถึงยุคที่เป็น Next Gen ที่กำลังจะเข้ามานะครับ ทีนี้นะครับเข้าสู่เนื้อหาของตัวที่เป็น Software Defined Power โดยโดย Intelligent Power Manager หรือว่า ไอ พี เอ็ม นะครับ ทีนี้สิ่งที่สิ่งที่เราเรา integrate solution integrate product ทั้งหมดแล้วทำเป็น solution ให้กับ data center เนี่ย มันก็จะประกอบด้วยตัว product นะครับ ก็คือตั้งแต่ตัวพวก rack ระบบระบบเอ่อ detection ต่างๆนะครับ เป็นตัวมาเป็นรวมกับตัว ยู พี เอส ซึ่งทำหน้าที่ป้องกันระบบไฟฟ้านะครับ อี พี ดี ยู หรือว่า พี ดี ยู ทำหน้าที่กระจายพลังงานไฟฟ้าให้กับตัวตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันมาก็จะเป็นรวมกับตัวซอฟต์แวร์ก็คือ ไอ พี เอ็ม ตัวนี้ช่วยในการ manage แล้วก็สุดท้ายก็คือ Service ทั้งหมดเนี่ยจาก Product ทั้งหมดเนี่ยเรา merge รวมกันนะครับ แล้วก็นำเสนอ Solution เป็น Intelligent Powering ก็คือการจ่ายการกระจายพลังงานไฟฟ้าอย่างอย่างอย่างชาญฉลาดให้กับตัว Data Data Center นะครับ ก็จะเข้าได้กับ Market Trend ในปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Converged Hyper Converged นะครับ Virtualize หรือว่า Hybrid Cloud รวมกระทั่งตัว Agile Deployment นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าตัว ไอ พี เอ็ม เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างที่ผมเรียนก็คือตัว ไอ พี เอ็ม เนี่ยสิ่งที่เขาสามารถทำได้ก็คือเราเราสามารถที่จะทำการ บริหารจัดการพลังงานไฟฟ้า ตั้งแต่ตัว ยู พี เอส นะครับ มาที่ตัว พี ดี ยู แล้วก็ไปจบที่ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ สิ่งที่ทำได้ก็คือ สามารถที่จะตรวจสอบสถานะของตัวอุปกรณ์ได้ ก็คืออุปกรณ์ทั้งสามตัวนี้นะครับ ยู พี เอส พี ดี ยู แล้วก็ตัวเซิร์ฟเวอร์ สามารถที่จะเช็คสถานะได้ว่าการทำงานปกติหรือว่าไม่ไม่ปกติอย่างไรนะครับ ถัดมาก็คือจะเป็นการ จะเป็นการ มอนิเตอร์ในส่วนที่เป็นสภาพแวดล้อมของการทำงานนะครับ ก็คือพวกอุณหภูมิความชื้นต่างๆนะครับ สิ่งที่เขามอนิเตอร์เนี่ยก็คือจะ มอนิเตอร์ในชุด rack ของตัวตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในหนึ่ง rack ตรงนี้จะมีการติดตั้งตัว detector ต่างๆ เพื่อที่จะทำการมอนิเตอร์ ตัวสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับ ถัดมาก็คือตัว Remote Management นะครับ ก็คือ เราสามารถที่จะใช้ ไอ พี เอ็ม เนี่ยลิงก์เข้าไปได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ อยู่ที่ใดก็ตามนะครับ สามารถที่จะใช้ ไอ พี เอ็ม เนี่ยลิงก์เข้าไปดูเรื่องของสถานะ environment ต่างๆ ของของเซิร์ฟเวอร์ที่เรากำลังทำงานอยู่ และก็ระบบจ่ายไฟด้วยนะครับ มีการ integrate กับตัว virtualization นะครับทำให้สามารถทำการ load shedding ได้นะครับ ในกรณีที่เกิดไฟดับแล้วต้อง backup เอาไฟพลังดึงพลังงานจากแบตเตอรี่ผ่าน ยู พี เอส ไปจ่ายให้กับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยสามารถที่จะทำการปลดโหลดที่ไม่จำเป็นออกเพื่อ เพื่อยืดยืดเวลาในการ จ่ายไฟให้มันนานขึ้นจากระบบไฟสำรองนะครับ ก็คือสามารถทำ load shedding ได้นะครับ และการ integrate กับ กับ virtualization เนี่ยสามารถทำให้เราเข้าไปดูในส่วนของ ระบบบริหารจัดการทรัพยากรของเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ รวมถึงเรื่องของการรีโมทเข้าไปเพื่อที่จะ shutdown ตัว ตัว วี เอ็ม หรือว่าตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เราไม่ได้ใช้งานได้ หรือว่าที่เราต้องการจะ shutdown นะครับ รวมถึงการเคลื่อนย้าย เคลื่อนย้ายตัวตัวตัว วี เอ็ม เนี่ยข้าม site ในกรณีที่มันเกิดเหตุผิดปกติใน site และต้องการที่จะย้าย วี เอ็ม ไปยังไปยัง recovery site เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบเนี่ยมันเกิดการการเสียหายการหยุดชะงักของการให้บริการนะครับ โดยทั้งหมดเนี่ยเราสามารถกระทำได้ผ่าน dashboard ของ ไอ พี เอ็ม เพียงตัวเดียวนะครับ สามารถที่จะ sync เข้ากับระบบทั้งหมดได้นะ แล้วก็มีการ มีการตรวจสอบ solution มีการทดสอบร่วมกับตัว ตัว partner ที่เป็น partner เทคโนโลยีของเราครับ เทคโนโลยี partner ของเรา เพื่อ confirm ว่าตัว ตัว solution ตัวฟังก์ชันที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานได้ นะครับ ทีนี้เอ่ออย่างที่ผมเรียนก็คือ ตัว ไอ พี เอ็ม เนี่ยมันไม่ได้ดูแค่เฉพาะอุปกรณ์ที่จ่ายพลังงานไฟฟ้าแหละ มันไม่ได้ดูแค่เฉพาะ ยู พี เอส พี ดี ยู มันดูรวมไปถึงตัวเซิร์ฟเวอร์ด้วย เพราะฉะนั้น มันจะต้องมีการเชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์ ไอ ที นะครับ แล้วก็เพื่อลดความยุ่งยากในการดำเนินการ เพราะฉะนั้นตัว ไอ พี เอ็ม เนี่ยมันได้ถูกดีไซน์เพื่อให้ให้ระบบของ ไอ พี เอ็ม เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อกับระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Cloud Storage Server นะครับ ตัว เอช ซี ไอ หรือว่า ซี ไอ นะครับ ระบบ Virtualization Infrastructure Management เนี่ยสามารถกระทำได้ง่ายนะครับ โดยผ่านทางเปิดหน้าต่างขึ้นมาแล้วก็คลิก drop link เลือก Vendor ปุ๊บ เราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับกับระบบต่างๆได้นะครับ ทีนี้คุณสมบัติแรกของตัว ไอ พี เอ็ม ก็คือเราสามารถที่จะมอนิเตอร์เข้าไปดูเข้าไปตรวจสอบ หรือว่าเข้าไปจัดการการใช้พลังงานไฟฟ้าภายในภายในภายใน Data Center ของเราได้นะครับ รวมไปถึงการตรวจสอบสถานะการทำงานว่าอุปกรณ์มีการทำงานปกติหรือเปล่า หรือว่ามี alarm เกิดขึ้นไหมนะครับ สามารถที่จะตรวจสอบ environment อย่างที่ผมเรียนก็คือตรวจสอบภายในในตัว rack นะครับ เพื่อที่จะใช้บริหารจัดการเพื่อแก้ไขปัญหาในขั้นต่อไปนะครับ อย่างภาพนี้ก็คือตัวอย่างที่เขายกมาก็คือไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะใช้ ไอ พี เอ็ม เนี่ย sync เข้าไปในระบบเพื่อที่จะตรวจสอบอุปกรณ์ได้ไม่ว่าจะเป็นตัว ยู พี เอส พี ดี ยู นะครับ ตัว Server Storage Device หรือว่าแม้กระทั่งตัว Virtualization Platform นะครับ ก็จะช่วยให้เราสะดวกขึ้น แล้วก็สามารถทำงานได้ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ คุณสมบัติข้อที่สองก็คือฟีเจอร์ที่สองก็คือในเรื่องของการมอนิเตอร์สภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะรีโมทเข้าไปเพื่อที่จะตรวจสอบสภาพแวดล้อมในการทำงานอย่างที่ผมเรียนก็คือ มันจะมีการติดตั้งตัวตัวตัว detector เพื่อตรวจสอบอุณหภูมิความชื้นนะครับ ในการทำงานว่าผิดปกติหรือเปล่านะครับโดยโดยการตรวจสอบ ผลที่ได้จากการตรวจสอบเนี่ยมันจะเอาไป define กับตัวเงื่อนไขที่เราตั้งไว้กับ Data Center ว่าในการทำงานเนี่ยถ้าอุณหภูมิมันสูงขึ้นสูงเกินไปเนี่ยเขาก็จะมามามาจัดการกับตัว ยู พี เอส และก็ พี ดี ยู และเพื่อบริหารจัดการให้ให้อุณหภูมิมันไม่สูงเกินที่เราที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ทีนี้ครับเอ่ออีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือการทำ load shedding นะครับ โดยตัว load shedding เนี่ยก็มีการทำงานร่วมกันกับตัวตัว virtualization technology นะครับ เพื่อที่โดยเป้าหมายของ ไอ พี เอ็ม ของฟังก์ชัน load shedding ใน ไอ พี เอ็ม เนี่ย อย่างแรกก็คือทำการรวมรวมตัว วี เอ็ม ที่มีความ critical เอาไว้ด้วยกันภายใน host เดียวกัน หลังจากนั้นเขาจะทำการปิดตัว วี เอ็ม ที่ไม่สำคัญออกไปนะครับ ที่ไม่ critical ออกไป แล้วหลังจากนั้นเขาจะทำการ shutdown ตัวเซิร์ฟเวอร์ออกเพื่อที่จะยืดเวลาของของการแบ็กของ runtime ของแบตเตอรี่ให้มันยาวขึ้นนะครับ อย่างตัวอย่างที่เขายกมาเนี่ยก็คือจากการทดสอบโดยทั่วไปคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ load load ที่ไม่ critical ที่เราที่เรา shed ออกไปเนี่ย มันจะทำให้ runtime ของแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือส่วนที่ไม่สำคัญ ทีนี้ ตัว ไอ พี เอ็ม มันก็จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับตัว Infrastructure ของตัวตัวอุปกรณ์ ไอ ที นะครับ ก็คืออย่างภาพนี้ก็คือยก ยกเอ่อยก evolution ของตัวของตัวเซิร์ฟเวอร์มานะครับ จาก traditional จนปัจจุบันเนี่ยเข้าในสู่ในยุคที่เป็น Converged Infrastructure หรือว่า Hyper Converged Infrastructure ซึ่งมีการใช้ตัว ใช้ตัวเอ่อ virtualization เพื่อที่จะทำการสร้างสร้างตัวอุปกรณ์เสมือนนะครับในการในการในการทำในการติดตั้งตัว operation system ให้มันให้มันสอดคล้องกับยุคปัจจุบันนะครับ โดย ไอ พี เอ็ม เนี่ยมันก็จะมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับ กับเซิร์ฟเวอร์ในตรงนี้นะครับ ถัดมาครับก็คือตัว virtualization technology นะครับ จากเดิมจากเดิมที่หนึ่งเซิร์ฟเวอร์สามารถรันได้แค่หนึ่ง operation system เนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งเซิร์ฟเวอร์สามารถรันได้หลาย ๆ operation ซึ่งตัว ไอ พี เอ็ม มันก็จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ กับการทำงานของ virtualization ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ integrate กันแล้วก็ทำให้การการ บริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยว นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึง process ของการทำ load shedding ของตัว ไอ พี เอ็ม นะครับ ในภาพนะครับก็จะมี ยู พี เอส จ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับเซิร์ฟเวอร์ สาม ตัวนะครับ ภายในภายในเซิร์ฟเวอร์ตัวที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีการติดตั้ง วี เอ็ม อยู่ สี่ ตัว กำหนดให้ กำหนดให้ วี เอ็ม วี เอ็ม วี เอ็ม ตัวที่ สี่ เนี่ยเป็น critical นะครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ตัวที่สองนะครับ ก็จะมีการติดตั้ง วี เอ็ม อยู่ สอง ตัวนะครับ ทั้งหมดนี้เป็น วี เอ็ม ที่มีความ critical ทั้งหมดครับ สุดท้ายเซิร์ฟเวอร์ตัวที่สามนะครับ ก็จะมีการติดตั้ง วี เอ็ม อยู่ สี่ ตัวนะครับ วี เอ็ม ตัวที่ หนึ่ง ก็จะเป็น critical server ซึ่งก็คือเป็นตัวที่ใช้ติดตั้ง ไอ พี เอ็ม นะครับ ใน stage แรกการทำงานเนี่ยก็คือการทำงานในสภาวะที่ระบบ main power ก็คือระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้าเนี่ยปกติจ่ายไฟได้ปกตินะครับ ยู พี เอส ทำการชาร์จแบตเตอรี่ได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใน stage เนี้ย ตัว ไอ พี เอ็ม เขาก็จะทำการ define ว่า ในในระบบของเรามี วี เอ็ม ตัวไหนบ้างที่เป็น critical วี เอ็ม และตัวไหนที่ไม่ใช่ critical วี เอ็ม นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ define ออกมาแล้ว นะครับ ตอนนี้นะครับต่อมาครับตอนนี้ก็คือ main power fail ก็คือไฟฟ้าจากการไฟฟ้าหายไปแล้วไม่มานะครับ ยู พี เอส เขาก็จะเปลี่ยนโหมดการทำงานจากออนไลน์เป็นแบตเตอรี่โหมดนะครับ เพื่อดึงพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เข้าไปจ่ายให้กับตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ใน stage นี้ เมื่อ ยู พี เอส เริ่มเริ่มดึงพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เข้าไปเข้าไปจ่ายให้กับเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ตัว ไอ พี เอ็ม ก็จะทำการ shutdown shutdown ตัว วี เอ็ม ที่เรากำหนดไว้ว่ามันไม่ใช่ critical วี เอ็ม ออกจากระบบนะครับ ก็คืออย่างเซิร์ฟเวอร์ตัวที่หนึ่งเนี่ย มันก็จะมี วี เอ็ม หนึ่งถึง วี เอ็ม สาม ที่ถูก shutdown ออกไปครับ ตัวที่ สาม ก็จะมี วี เอ็ม สอง ถึง วี เอ็ม สี่ ที่ถูก shutdown ออกไปครับต่อมานะครับ ไอ พี เอ็ม ก็จะทำการเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายตัว วี เอ็ม ที่ critical ที่อยู่ในในเซิร์ฟเวอร์ที่ หนึ่ง กับเซิร์ฟเวอร์ที่ สาม เนี่ยเข้ามารวมกันไว้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่ สอง นะครับ หลังหลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเมื่อตัว critical วี เอ็ม ทั้งหมดเนี่ยมันรวมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ตัวที่ สอง แล้ว หลังจากนั้นเขาจะทำการ shutdown เซิร์ฟเวอร์ตัวที่ หนึ่ง แล้วก็ shutdown เซิร์ฟเวอร์ตัวที่ สาม ออกจากระบบนะครับ ผลของการผลของการปิดเซิร์ฟเวอร์ สอง ตัวนี้มันทำให้แบตเตอรี่จากสไลด์เมื่อกี้ที่ที่มันจะโชว์ runtime อยู่ แปด นาทีใช่ไหมครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสี่ นาที ทีเนี้ยตัวตัว วี เอ็ม ที่มีความ critical มันสามารถที่จะ run มี runtime ที่สามารถ run ได้อย่างต่อเนื่องเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้เมื่อระบบยัง run run ต่อเนื่องต่อไปจนพลังงานของแบตเตอรี่เนี่ยใกล้จะหมดแล้ว ซึ่งตัว ไอ พี เอ็ม เนี่ยเขาก็จะเขาก็จะ define ตัวเงื่อนไขที่เราได้กำหนดไว้ว่าในการ shutdown ตัว วี เอ็ม แต่ละตัวเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ โดยเขาจะเอาไป manage กับตัวตัวพลังงานของแบตเตอรี่ เพื่อให้มันมีความเหมาะสมกันนะครับ ในในขั้นตอนนี้ตัวตัว ไอ พี เอ็ม ก็จะทำการ shutdown ตัว วี เอ็ม ที่มีความ critical แต่ว่าไม่ใช่ priority คือ วี เอ็ม ที่ critical มันก็จะมีทั้งตัวที่เป็น priority ซึ่งเป็นตัวที่เป็นเป็น center ที่ใช้บริหารจัดการระบบนี้อยู่นะครับ กับตัวที่ไม่ใช่ priority เมื่อพลังงานของแบตเตอรี่ถูกดึงไปจนเกือบหมดแล้ว เขาก็จะ shutdown ตัวที่ไม่เป็น priority ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะทำการ shutdown ตัวที่เป็น priority ในกรณีที่ไฟดับนานจนจนพลังงานในแบตเตอรี่หมด แล้วเราไม่มีระบบพลังงานสำรองจาก generator เข้ามาจ่ายนะครับ ในกรณี อันนี้ก็คือจะเป็น process ของการทำ load shedding ของตัว ไอ พี เอ็ม นะครับ ถัดมาครับเอ่อก็คือเมื่อพลังงานพลังงานไฟฟ้าจากการไฟฟ้ากลับมาแล้ว ก็คือ main power เป็น normal นะครับ พลังงานไฟฟ้าจากจากการไฟฟ้ากลับมาปุ๊บ ยู พี เอส เขาก็จะเปลี่ยนโหมดในการทำงานเป็น online mode หลังจากนั้นเขาจะทำการ start server ทั้ง สาม ตัวขึ้นมาพร้อมกันนะครับ เมื่อ start server แล้วขั้นตอนที่ สอง ที่เขาจะทำก็คือทำการเปิด วี เอ็ม ที่เป็น critical และเป็น priority คือเป็น center ของการ control ระบบทั้งหมดก่อนนะครับ ถัดมาครับเขาก็จะทำการ อ่า ทำการ open ทำการเปิดตัวตัว วี เอ็ม ที่มีความ critical แต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่ไม่เป็น priority ขึ้นมาตามลำดับนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการโยน โยน โยน critical วี เอ็ม ที่เราย้ายมาจากเซิร์ฟเวอร์ตัวที่ หนึ่ง และตัวที่ สาม เนี่ยกลับไปไว้ที่เดิมนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการสตาร์ทระบบทั้งหมดนะครับ ก็คือเปิด วี เอ็ม ทั้งหมดขึ้นมาให้ระบบกลับสู่สภาวะปกติ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอีกฟังก์ชันอีกฟีเจอร์หนึ่งของตัว ไอ พี เอ็ม นะครับ ก็คือทำการเคลื่อนย้ายตัว ทำการเคลื่อนย้ายตัว Virtualized Machine หรือว่า วี เอ็ม เนี่ยข้าม site ในกรณีที่ตัว Protect Site หรือว่า Main Site หลักของเราเนี่ยเกิดปัญหาขึ้น เกิดความผิดปกติขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบ การใช้งานของและข้อมูลของเราเนี่ยเกิดความเสียหาย เขาก็จะทำการ ทำการเคลื่อนย้าย วี เอ็ม ในตัว Main Site ของเราไปยัง Recovery Site นะครับ ซึ่งในการ ข้อสำคัญในการที่เขาจะทำการเคลื่อนย้ายข้าม site เนี่ยมันจะเขาจะทำการ synchronize กับ Primary แล้วก็ ดี อาร์ Site อยู่ตลอดเพื่อที่ทำให้ข้อมูลที่เคลื่อนย้ายไปเนี่ยไม่เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือ อย่างที่ผมเรียนก็คือไอตัว ไอ พี เอ็ม เนี่ยมันไม่ได้จัดการแค่ ยู พี เอส กับ พี ยู มันเข้าไปรวมถึงตัวเซิร์ฟเวอร์ด้วย เพราะฉะนั้น ใน ในฟังก์ชันหรือว่าแอปพลิเคชันที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยอย่างแรกคือมันต้องมีการตรวจสอบโซลูชันก่อน อันนี้ก็เป็น partner ที่ทำการทำงานร่วมกับเราและทำการตรวจสอบโซลูชันว่า ฟีเจอร์ที่เราออกแบบเนี่ยมันสามารถที่จะทำงานได้กับระบบโดยที่ไม่ไม่เกิดปัญหากับข้อมูลของผู้ใช้นะครับ แล้วก็การพัฒนา เนื่องจากตัว ไอ พี เอ็ม มันจะมีการเข้าไปเชื่อมโยงกับเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ตัวตัว virtualization ของของเซิร์ฟเวอร์ด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็มีการทำงานควบคู่กับพันธมิตรทางด้านเทคโนโลยีของเรานะครับ เพื่อที่จะ พัฒนาตัวตัวระบบบริหารจัดการ ไอ พี เอ็ม ตัวนี้ขึ้นมาให้มันให้มันสามารถตอบโจทย์นะครับ นะครับ อันนี้ที่ที่ผ่านมาทั้งหมดนี้ก็คือฟีเจอร์ของตัว ไอ พี เอ็ม นะครับ ซึ่ง หลังจากหลังจากที่เรา operate ด้วย ไอ พี เอ็ม แล้วเนี่ย ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งที่เราจะได้รับเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกจากฟังก์ชันของ load shedding เนี่ยเราจะเห็นว่าเราสามารถที่จะ reduce ตัว physical infrastructure ก็คือหลักๆก็คือเป็นตัวแบตเตอรี่ได้นะครับ ทำให้ cost กับตัว space เนี่ย เราสามารถที่จะลดได้ reduce cost แล้วก็ reduce space ได้ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น เป็นเป็น เป็น rack server ที่มีการติดตั้งตัว ยู พี เอส แล้วก็แบตเตอรี่เข้าไว้ใน rack เดียวกันกับเซิร์ฟเวอร์ ในกรณีนี้ถ้าเราสามารถที่จะ manage พลังงานให้มันให้มันคุ้มใช้งานได้อย่างคุ้มประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยเราสามารถที่จะลดแบตเตอรี่ได้นะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ย ก็คือก่อนใช้ ไอ พี เอ็ม นะครับ มันจะต้องมีแบตเตอรี่โมดูลทั้งหมด สี่ โมดูล แต่ถ้าเราบริหารจัดการระบบโดยใช้ฟังก์ชันของ Load Shedding เนี่ย มันสามารถที่จะลดลดตัวแบตเตอรี่โมดูลเหลือแค่ สอง rack อย่างแรกก็คือลดในเรื่องของ cost อย่างที่ สอง ก็คือเราเพิ่ม space ในการติดตั้งอุปกรณ์ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ทำให้เราสามารถ สามารถจำกัดตัว operation cost ของ data center ได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่ม productivity ได้นะครับ productivity ในการเพิ่มของเขาก็คือ ระยะเวลาในการติดตั้งระบบมันมันใช้เวลาเพียงแค่ สิบ นาทีนะครับ หนึ่ง นาทีในการติดตั้ง ไอ พี เอ็ม สอง นาทีในการที่จะ ที่จะ auto discover ตัว power device ทั้งหมดเข้ามาเข้าเข้ามาให้เห็นกันนะครับ และถ้าเราทำสามนาทีเนี่ยทำเพื่อทำการลิงก์ ไอ พี เอ็ม เข้ากับ วี เอ็ม VMware แล้วก็ vCenter ครับ สี่ นาทีในการ config host แล้วก็ automatic shutdown ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาแค่ สิบ นาทีในการที่จะ ที่จะ รันระบบด้วย ไอ พี เอ็ม นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการอย่างที่ผมเรียนไปในสไลด์แรก ๆ ก็คือ หลังจากที่เราพัฒนาและออกแบบตัว solution ฟังก์ชันการทำงานต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการตรวจสอบ ร่วมกับ partner ที่เป็น third party นะครับ เพื่อให้เพื่อให้ฟังก์ชันแอปพลิเคชันทั้งหมดที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ย มันสามารถที่จะ firm ได้ว่าใช้งานกับระบบและไม่มีปัญหานะครับ สุดท้ายก็คือในเรื่องของ Cyber Security นะครับ ไอ พี เอ็ม ก็ได้มีการ ได้รับ Certify จาก ยู แอล แล้วก็ เอ อี ซี ทางด้าน Cyber Security นะครับ เพื่อความปลอดภัยของข้อมูล นะครับ สุดท้ายนี้แล้วก็ session ในการ session ในการบรรยายเกี่ยวกับตัว Intelligent Intelligent Platform หรือว่า ส่วนที่เป็นซอฟต์แวร์ซึ่ง เป็น Intelligent Power Manager ที่เราพูดคุยกันในวันนี้ก็คงจะจะ หมด session ลงเพียงเท่านี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็คือ ผู้ที่เข้าเข้าร่วมบรรยายแต่ละท่านสามารถที่จะติดตาม Facebook Fanpage ของ Eaton Thailand เพื่อที่จะติดตามรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับ Wireless Mouse โดยเราจะมีการสุ่ม สุ่มสุ่มรางวัลและจะประกาศทาง Facebook ผ่านแฟนเพจของ Eaton Thailand นะครับ สุดท้ายนี้ทางทางผม และก็ทางทีมงาน Eaton ทุกคนก็ขอขอบคุณผู้เข้าร่วม ฟังการบรรยายทุกท่านนะครับ